ค่ะเป็นป้ายอธิษฐานจิตนะคะ ให้กับผู้ที่แบบว่าสมความปรารถนาอยากจะอธิษฐานอะไรก็เขียนลงไปนะคะ ก็ เรามาร่วมทำบุญแล้วกัน เขียนว่า เกาลัด และผู้ชมนะคะ ผู้ชมช่อง Gouludworld นะ ดูสิ นี่ ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อ๋อ นี่ไง <laughs> โอเค เสียนหลอไต้เทียนกง ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เกาลัดอยู่ที่มูลนิธิกตัญญูเสียนหลอไต้เทียนกงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเกาลัดเนี่ยจะพาทุกๆท่านนะคะ มากราบไหว้นะคะ เทพเจ้า5พระองค์เดี๋ยวเรามาดูกันคือเขาเนี่ยบอกว่าเขาจะมีวิธีการไหว้ด้วยนะคะ ก็จะมีจุดที่1ไปยันถึงจุดที่9แล้วก็ที่นี่เนี่ยขอได้ทุกอย่างเลย คือมีเทพเจ้าที่ขอได้แบบตั้งแต่ทั้งโชคลาภความมั่นคง แล้วก็คือมีทั้งพระแม่กวนอิมและมีเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะไปค่ะ ค่ะสำหรับจุดที่1นะคะ จุดที่1เนี่ยก็จะเป็นด้านหน้าตรงนี้เลยนะนี่เขาเขียนว่าฟ้าดินจุดที่1นะคะก็คือจุดที่1เนี่ยเขาให้มากราบไหว้ขอพรนะคะ เทวดาฟ้าดินนะคะ เดี๋ยวเราไปจุดที่2กันค่ะ
เทพเจ้าห้าพระองค์
สำหรับจุดที่2นะคะ ก็จะเป็นการกราบไหว้เทพเจ้า5พระองค์ค่ะ ก็เดินเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ ค่ะก็ต่อมานะคะเราก็จะเดินมาตรงจุดที่3ค่ะ จุดที่3เนี่ยก็จะเป็นเทพจงจินหูนะคะ คือเทพองค์นี้เนี่ยเราจะมาขอพรเรื่องหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับจุดนี้นะคะ เทพเจ้าจงจินหูนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยมาขอพรในความก้าวหน้าของหน้าที่การงานนะคะ ให้เราเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ และเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปในจุดต่อไปกันค่ะ ค่ะก็ต่อมานะคะก็จะเป็นจุดที่4นะคะ เราก็จะมาไหว้เฉินห่วงจีนะคะ เพราะจุดนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน คือจุดที่3เนี่ยเราก็ไหว้ขอให้เราเนี่ยมีความก้าวหน้าแล้ว แล้วก็จุดนี้เนี่ยเราก็ขอความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็มากราบไหว้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็คือเต้านะคะ เต้าเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นขุมทรัพย์นะคะของชีวิตนั่นเอง แล้วก็เป็นหลักปรัชญาธรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าแต่ละชิ้นที่เขาใส่ลงมาเนี่ยมีความหมายอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากอันแรกที่เราเห็นกลมๆนี่ก็คือไฟนะคะ ไฟเนี่ยก็จะเพิ่มความสว่างไสวให้เรานะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเพิ่มการให้เราเนี่ยได้มองไกลขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เอาไว้สำหรับตัดสิ่งชั่วร้ายนะคะ ส่วนดาบเนี่ยก็เอาไว้ป้องกันภัยต่างๆค่ะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็คือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดเนี่ยก็คือความเที่ยงธรรมนะคะ เวลา ไม่ว่าเราเนี่ยจะทำอะไรทำมาค้าขายอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีความซื่อตรงด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตาชั่งค่ะ ตาชั่งเนี่ยเขาหมายถึงความเท่าเทียมนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนญาติมิตรอะไรเนี่ยเราก็ควรปฏิบัติอย่างเท่าเทียมนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นร่มค่ะสำหรับร่มเนี่ยก็หมายถึงให้แบบเราครอบครัวของเราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ ค่ะใครนะคะที่อยากเช่าหรือบูชาเต้าอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่มูลนิธินะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าเต้าเนี้ยพอเราจ่ายไปแล้วค่ะ เขาเนี่ยไม่ได้ให้เราเอากลับบ้านนะ เขานะคะจะเอาเต้าเนี่ยมาวางไว้ในตู้แบบนี้ แล้วก็มีการติดยันไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้แบบว่าเป็นความเชื่อว่าไม่ให้เอาสิ่งชั่วร้ายเนี่ยเข้าไปข้างในนะคะ แล้วเขาก็เหมือนให้เราเนี่ยเก็บความดี เก็บสิ่งดีๆเนี่ยไว้ข้างในนี้ แล้วเขาก็จะเปิดไฟ ทุกเวลาตลอด1ปีเลยนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่าเราเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่เขาอวยพรไว้แล้วก็ใส่ของไว้ในนี้นั่นเองค่ะ ก็มีคนมากมายนะคะที่เขาเนี่ยมาเช่าตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ที่นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นจุดที่5นะคะ องค์ไฉ่ซิงเอี้ยะนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับดวงชะตาประจำเดือนวันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะก็จะมีองค์เนี่ยเยอะมากนะคะถึง 60 พระองค์นะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะคอยมีคนมาเปลี่ยนนะคะ ทุกๆปีนะเพื่อขึ้นเป็นองค์ประธานนั่นเอง ก็จะมีเก้าอี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนองค์แต่ละองค์ขึ้นไปนั่งทุกปีทุกปีนะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะก็จุดที่6นะคะก็เป็นการไหว้องค์พระแม่กวนอิมนะคะ และด้านข้างนะคะก็จะเป็นองค์กวนอูกับองค์อุยเถาะนะคะ องค์อุยเถาะเนี่ยก็คือขันธกุมารนั่นเองค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็น 18 อรหันต์ค่ะ ค่ะต่อมาสำหรับจุดที่7นะคะเราก็จะมา ไหว้เทพเจ้าแปะกงนะคะแปะกงเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนเจ้าที่นะคะหรือว่าเป็นที่ปรึกษา นะคะเราก็สามารถมากราบไหว้ท่านได้ค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นจุดที่8นะคะเราก็จะมากราบไหว้พระแม่บังเกิดเกล้านะคะก็องค์นี้เนี่ยคนก็จะชอบมากราบไหว้ขอพรแบบขอลูกนะคะขอหลานหรือว่าเกี่ยวกับหลานเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ
ไปก็ได้ไม่เป็นไร
เราไปทางไหนอ่ะเราเดิน ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นที่สุดท้ายนะคะก็คือองค์ที่9นั่นเองนะคะองค์ว่านซ่านเหย่นะคะก็จะเป็นเทพเจ้าคุณงามความดีนะคะหรือว่าถ้าเรียกในภาษาบ้านเราภาษาคนไทยก็คือกุมารทองนั่นเองค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มีเกาลัดเนี่ยเดินมากะว่าจะไหว้พระเขาก็จะมีชุดไหว้ให้นะคะเกาลัดก็เลยเลือกปีโป้แน่นอน ยี่ ไหว้ไม่เป็นอ่ะต้องบอก เราได้ชุดไหว้แล้วเดี๋ยวเราจะไหว้ พระกันนะคะ มีน้ำมันให้ด้วยนะ ค่ะเป็นป้ายอธิษฐานจิตนะคะให้กับผู้ที่แบบว่าสมความปรารถนาอยากจะอธิษฐานอะไรก็เขียนลงไปนะคะก็ เรามาร่วมทำบุญแล้วกันเขียนว่า เกาลัด และผู้ชมนะคะ ผู้ชมช่องเกาลัดเวอร์ นะ ดูสิ ตอนนี้แขวนรวมกับของเขาแล้วค่ะ ของเกาลัดนะคะได้เบอร์ 54 ค่ะ เขาบอกว่าอันทวยเทพสถิตทั่วทุกทิศา ปวงพญาใหญ่น้อยคอยประจน สุริยาส่องแสงทั่วนพดล จะมีคนสูงศักดิ์มาหาเอง สมรสดีมาก ถามทรัพย์ดีเลิศ ลาภยศ ก้าวหน้าด้วยความดี คดีมีผู้ใหญ่ช่วยดี ปลูกฝังดีปานกลาง ออกทะเลได้ดีน้อย ค้าขายดีนักแล โยกย้ายดีพอควร ขอลูกดีมาก เจ็บป่วย ไม่ต้องห่วงมีผู้สูงศักดิ์ช่วย ถามครรภ์มีลูกยาก ทำสิ่งใดอย่าให้ขัดทำนองครองธรรม ประพฤติตนพึงคิดเทียบโบราณท่านนะ ก็จะมีภาษาจีนด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าเป็นภาษาไทยนะ ดีๆ เอากลับบ้าน ไม่ดีต้องฝากไว้เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
สวยมากเลย
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจค่ะ แล้วก็อยากจะมาไหว้ องค์พระต่างๆที่นี่นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเปิดทุกวันนะคะ แล้วก็ปิดเวลา 2 ทุ่ม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ย ให้เราถ่ายรูปได้นะคะ แต่ก็คือถ่ายแบบบริเวณด้านนอก อย่างเช่นแบบบริเวณที่เขามีแบบว่าลานกว้างอะไรเงี้ย ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จเนี่ยก็สามารถเข้ามาไหว้พระนะคะ ขอพรได้ด้วยค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาดีมากๆเลย แล้วก็ใครเนี่ยที่อยากมานะช่วงเนี้ยคือคนน้อย ปกติเนี่ยคนจะเยอะมากนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมีโควิดไง คนก็เลยน้อยนะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้มาไหว้ที่นี่ด้วยค่ะ นะสำหรับคลิปนี้นะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยจะไปเที่ยวไหน แล้วจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ